สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวใต้สายเที่ยวอีกแล้วนะคะ สาวใต้ก็มาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ เขาปลดล็อกแล้วก็มาเที่ยวแต่ว่าเด้มาเที่ยว ขึ้นเขาขึ้นดอยลาวเลย นกอูเสียงรถมอเตอร์ไซค์ แม่แต่นู้ขึ้นเขาไปนู่น ไว้มาแล่พระอาทิตย์ขึ้นไม่โหลดจะเห็นทันไม้รอเพื่อนอยู่เพื่อนเดินขึ้นหลอดขึ้นช่องคนไม่โหลด เดี๋ยวไปแล่ ไปแล่ พระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นนะ นู่นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ เห็นขอบขวาเรื่องเรื่องลำไรลำไร จะเห็นไหมนี่ โอ้ เดี๋ยวให้แหลกกองลังเดี๋ยวให้แหลกกองลัง เห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยเลย หมอกข้างหลังปูน ท้องฟ้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ สวยงามสวยงาม วันนี้หมอกไม่เยอะหมอกไม่ใช่หมอกหมอกไม่เยอะ พระอาทิตย์ขึ้นเตะอะไรนะเขากันเล่า สวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้หมอกไม่เยอะนะ พระอาทิตย์อย่างสวยเลยอะ โอ้ ดวงอาทิตย์โตโต สวยงามดื่มด่ำกับธรรมชาติไปนะคะ เสียดายหมอกหมอกไม่เห็น สวยงามพระรามแปด อืมสวยงาม
เดี๋ยวได้ภาพนิ่งลงมา
ยังไม่ได้
ได้ปะ
ยังไม่ได้ใต้ที
มาได้อะ
โอ้โอ้มีแมงอะไรบิน อาจารย์เมืองหาดใหญ่ยามเช้าค่ะ ทายว่าเช้ามันชัดดี ทายวันเย็นๆไม่ค่อยชัด ควันลด จะมาก ตอนเช้าเช้า อากาศสดชื่น ชื่นใจ คุ้มค่ากับที่เดินมาเหนื่อย อันนี้ตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ ว่าใส่ตัวเมืองหาดใหญ่แต่ชอบน้ำท่วม อยู่ลูกกีตะนะคะ <laughs> แม่ตาตะนู่กะกวนตะนี่กะกวนกวนหนังเป้ ตัวเมืองหาดใหญ่เป็นแอ่งอยู่เลย น่าเห็นดูว่าใส่น้ำท่วมบ่อย ท่านี่จะเป็น แถวควนจง ทางไปหน้าม่วงค่ะ อาจารย์มีเบอร์สอบถามตีผักด้วยนะคะมีตีผักข้างในนะจ๊ะ ที่พักเขานาพักช่วยเนอะค่ะ เออน้องมีเพจใช่ไหมคะชื่อเพจอะไรจ๊ะเดี๋ยวพี่ลงให้ใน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  YouTube ให้ค่ะ
ชื่อเพจฮัทแอนฮิลคานหลาวค่ะ
อ๋อฮัทแอนฮิลคานหลาวนะคะไม่เพื่อว่าใครสอบถามที่พักอะไรปะเนี่ยเออ
ได้ ได้ที่ปลายก็ได้ค่ะ มันมีเฉยเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ ทีนี้มีอาหารอาหารแต่ว่าผักนั้นแบบมีอาหารเช้าอะไรไหมปะเนี่ยจ้ะ
มีอาหารเช้าค่ะ แต่ว่าอาหารเย็นของปิ้งย่างแล้วลูกค้าเตรียมมาเองนะ พวกทานพวกผ้าเช็ดตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อจ้ะ
ของใช้ส่วนตัว
อ๋อ เตเตนี่ไม่มีให้นะ
เทมันทำอะไรเรามีอะไร
ไม่มีให้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเหมือนแต่ว่าจองที่พักนี่มีอาหารเช้าให้
มีอาหารเช้าให้
จ้า
มีอาหารเช้าให้มื้อหนึ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้า
ซึ่งมันเหมือนว่าลุงแกไปรับข้างหลังได้ใช่ไหมคะอ๋อให้โทร
ได้ แต่
อ๋อ
มาก่อน
ไม่งั้นตายหล่นกับจอดหนูเลยปากข้าง
อ๋อ
ผ่านผ่านหลอดนะคะพี่
นี่แกโต
อ๋อ
โตรับสูงจ้ะ
โทรถึงงานลุงก็ไปรับ
นั่นเลย
อ๋อค่ะมีมี
เมื่อนี่มันถ้าแขกขึ้นมาเที่ยวนี่ลุงไปรับกันไหมหัวหัวเท่าใดอ่ะ
กะ ไปรับไปว่าเลย ว่าอะไรโรยค่าขึ้นค่าลูกไปไหนนะไปกลับมัน
อ๋อทางไป
แต่ไม่มีอาหาร
อ๋อ
ทางกลับ
เช้านะ
ค่ะ
อาหารเช้าต้องพามาเอง
ค่ะค่ะ ถ้าถ้าแต่ว่า ถ้าแต่ว่าขึ้นผาขึ้นผาลง
แขพาขึ้นนะ
ค่ะค่าขึ้นค่าลง
ใช่
อืม
อ๋อ
ของกินต้องพามาเอง
จ้า
อื
อ๋อ
ม
ได้
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ราคาเฉพาะเสาร์
ได้ได้
แต่ว่าถ้าว่า
อาทิตย์
อ่า
อ๋อใครใครวันหยุด
คนสองคนกับมันไม่คู่กันเลยนะ
เสาร์อาทิตย์
กับเสาร์อาทิตย์
จ้า
จ้า
กับวันเออวันหยุด
วันหยุด
ค่ะ
อ๋
อันหยุด
อ๋อ
แค่นั้น
อ อาหารนี่ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนะคะตะ
ใช่
อื
เลิก
อ่าช่วง
ม
อ๋อค่ะแล้วถ้าเหมือนถ้าแต่ถ้าลูกค้าเข้ามามาผักพะเนีย
เช้า
ขึ้นเท่าไหร่อะคะมันห้องห้องรวมนี้
ลูกค้ามาภาค พวกอาหารเหรอคะ
ค่ะ
อาอาหารเช้ามีให้ปกติเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อถ้าแต่ให้คนแต่มาผัก
ใช่
อ่าแต่ไม่มีขาย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ขึ้นเท่าไหร่อะคะนี่ห้องรวมมัน
วงร่วมกันลังเหล็กลังใหญ่นอนเป็นคนละที่รอยนอนได้สองคน
ถ้า ถ้าเป็น
เป็นมาหนึ่งบ้านลังลังเหล็กนวลสองพันห้าสามคนถึงลังใหญ่ดู
อ่า อ๋อ
ในห้องกันนอนได้ที่คนสองพันห้า
อื
เกิด
ม
อ๋อ
จากนักกิจเพื่อละห้าร้อยแต่ปลอมอาหารเช้าเหมือนกันทุกคน
อ๋อ อ๋อเพราะว่างั้นสาว
นั่นแหละ
อ๋อ
อืม
ชอบหนักเข้าใจมากครอบครัวอะไรลังนู้น
อ๋อมัน
อ่า
ห้องน้ำได้ในตัว
อยากขอไปท้ายได้ไหม
อ๋อ
ได้แต่เขาไม่เอาที่นะเดินลงไปเลยได้
จ้าจ้า
เดินลงไปเลยได้
จ้า
เดินเดินไปตั้งข้างได้เลย
อันนี้เป็นห้องพักนะคะ จ้านี่เป็นห้องพัก มันมีหลายแบบมีห้องเล็กห้องใหญ่ นอนได้สองคนนอนได้สี่คน อันนี้เป็นศาลานั่งพักผ่อนค่ะ อนุ ลังใหญ่บาน จ้า อันนี้แบบหลังคามุงสีเล้งนะ สวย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  มีทางเต็นท์มีทางมีผักแบบผักเต็นท์ ผักบันผัก ได้หมดเลยค่ะ เอาไส้ได้ไส้เตี๋ยวก็จะรอบบานแล้วนะคะแหลกเดียวอยู่บนควนนึงตอนนี้ลงมาอยู่ตีนควนแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวใต้ด้วยนะจ๊ะสาวใต้สายเที่ยวกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า